สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับกับ simjung channel ชื่อเสียงของภูทับเบิก ติดลมบน ไปแล้วในฐานะแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆของเมืองไทย ที่นี่ยังเป็นหุบเขากะหล่ำปีนับหมื่นไร่ ป้อนผลผลิตให้คนไทยได้บริโภคทั้ง ตลอดทั้งปีอีกด้วย กะหล่ำปี ถือเป็นผักคู่ครัวไทยเพราะราคาไม่แพงเกินไป สามารถนำมาทำอาหารหลากหลายเมนูและยังเป็นเครื่องเคียง กินแกล้มกับอาหารจานหลัก ส่วนเมนูยอดนิยมของคนเมือง และภัตตาคารก็คือกะหล่ำปีทอดน้ำปลา ถนนราคาอยู่ที่จานละหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยกว่าบาท นับเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่เพชรบูรณ์ไม่น้อยทีเดียว กะหล่ำปีทำเงินปีละ กว่า สี่ร้อย ล้าน บาท ข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มี พื้นที่ปลูกกะหล่ำ ทั้งประเทศ หกหมื่น เก้าพันหนึ่งร้อย แปด ไร่ ผลผลิตรวมประมาณ สองล้านสี่แสนแปด หมื่นสี่ร้อยสี่สิบ ต้น ขณะที่กรมส่งเสริมการเกษตร รายงานว่ามี ปี สองห้าห้าเจ็ด จังหวัดเพชรบูรณ์มีพื้นที่ปลูกกะหล่ำปี หนึ่งหมื่น เก้าพันสองร้อยห้าสิบหก ไร่ให้ผลผลิตราว หนึ่งจุดห้า แสนตัน หรือให้ผลผลิตเฉลี่ยร้อยละ ไร่ละ แปด ตัน ซึ่งมีสัดส่วนที่สูงเกินครึ่งของประเทศ จังหวัดเพชรบูรณ์จึงกลายเป็นแหล่งผลิต กะหล่ำปีที่ใหญ่ที่สุดโดยแหล่งปลูกสำคัญอยู่บนพื้นที่ภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่ามีพื้นที่ปลูกกะหล่ำปีมากถึง หกพัน ไร่ ปลูกได้ปีละ สองสาม ครั้ง รวมทั้งปีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ให้ผลผลิตราว เก้าจุดหก หมื่นตัน ผู้ปลูกส่วนใหญ่ก็คือชาวม้งบนภูทับเบิก เพราะกะหล่ำปีจะเติบโตได้ดีในสภาพอากาศหนาวเย็น ซึ่งวิถีการค้าของชาวม้งจะลงทุนปลูกเอง และเก็บผลผลิตนำมาแพ็คใส่ถุงพลาสติกถุงละ สิบ โล แล้ว นำไปเรียงจนเต็มคันรถกระบะได้คราวละหนึ่งตันก่อนที่จะลำเลียง ลงจากเขามุ่งตรงมาที่ตลาดกลางผักและ ผลไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ตลาดสันติสุข ตั้งอยู่บริเวณแยกหล่มสักเพื่อขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่คอยรับซื้อไปขายปลีก ต่อไป ในแต่ละวันบรรยากาศการซื้อขาย ผักเป็นอย่าง ไป อย่างคึกคักพ่อค้าแม่ค้าจะจอดรถบรรทุกตาม ล็อกเพื่อซื้อ ผักใน รถของเกษตรกรที่วิ่งเข้ามาในตลาดหากพบว่ารถคันไหนมีชนิดผักและปริมาณที่ต้องการ ก็จะส่งคนเข้าประชิดเพื่อเจรจาต่อรองราคา หากพอใจก็จะตกลงซื้อขายทันทีราคาผักชนิดต่างๆจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลสำหรับกะหล่ำปี จากภูทับเบิกขายส่งอยู่ที่ราคา กิโลกรัมละสี่ ถึงยี่สิบบาท หากคำนวณรายได้จากการจำหน่ายกะหล่ำปีของภูทับเบิกที่ราคา สี่ บาทต่อกิโลจากปริมาณผลผลิตราว เก้าจุดหก หมื่นตันคิดเป็นมูลค่าประมาณ สามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทขณะที่ปัจจุบันราคาขายปลีกที่ตลาดไทยอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทต่อกิ ต่อกิโลคิดเป็นมูลค่าประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท พื้นที่ภูทับเบิกมีการปลูกกะหล่ำปีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยสามารถปลูกได้ทั้งปี จากการสำรวจ สำรวจ พบว่าปีนี้มี ไร่กะหล่ำปีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ผลผลิตเฉลี่ยไร่ละ แปด ตันขณะที่พื้นราบจะปลูกได้แค่สองครั้ง บนภูทับเบิกสามารถปลูกกะหล่ำปีได้ทั้งปีเฉลี่ยปีละ สองถึงสาม รอบ แต่หากมีน้ำดีๆบางคนทำได้มากที่สุดสี่รอบ ส่วนเรื่องราคานั้นเกษตรอำเภอหล่มเก่าบอกว่าขึ้นอยู่กับฤดูกาลบางฤดูที่ผลผลิต ล้นตลาดราคาจะตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละสองบาทแต่ หากราคาดีบางครั้ง ขึ้นไปถึงกิโลกรัมละยี่สิบบาท อย่างเช่นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกหรือหมู่บ้านภูทับเบิกใหม่มีพื้นที่ปลูกกะหล่ำปีห้าไร่มีคนมาเหมาในราคาหกแสนบาท เพราะเป็นช่วงที่พื้นที่อื่นไม่มีกะหล่ำก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ